สำบายดีทุกผู้ทุกคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว ที่นี่ก็ที่วัดศรีสะอาดนะ วัดศรีสะอาด มื้อนี้มาร่วมทำสังฆกรรม ฟังพระปาฏิโมกข์กัน ที่วัดศรีสะอาด ฟังครูบาอาจารย์เพิ่นปันปาฏิโมกข์ มื้อนี้เป็นมื้อวันพระ วันดับ เดือน 9 ได้มาร่วมสังฆกรรมนำเพิ่น เป็นสระน้ำเพิ่น สระน้ำ น้ำใสติงลิงเลย สระใหญ่ หลังเหลืองๆ สิแม่นศาลาสังเวชเพิ่น ศาลาในป่าช้าเพิ่น ฝนมื้อนี้ทำท่าสิตก ตกให้บ่น้อมื้อนี้ ฟ้าครึ้มอยู่เด้มื้อนี้ ฟ้ามืดๆ อยู่ นี่สิเป็นหอระฆังเก่าเพิ่น หอระฆังโบราณ สมัยโบราณแต่ก่อน นี่เป็นไม้อยู่ เพิ่นบ่รื้อถิ่ม เพิ่นอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ เสาไม้ หอระฆังหอกลองสมัยแต่ก่อน หลายปีแล้วล่ะ บ่แม่นแต่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่โบสถ์หลังนี้เป็นหลังไม้อยู่แต่ก่อน แต่ก่อนเป็นโบสถ์หลังไม้ โบสถ์สมัยโบราณแต่ก่อนหลังไม้ เลยเพิ่นเฮ็ดใหม่ รื้อเฮ็ด ทำใหม่เฮ็ดใหม่ พระฉันแล้วบ่ เบิ่งเพิ่นปลูกเฟื่องฟ้า ปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้งามคักเลย เพิ่นมีทุนมีรอนเฮ็ด เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ก็ได้มาร่วมสังฆกรรม หลายวัดอยู่มื้อนี้ หลายวัดหลายวา สี่วัดบ่ สี่วัดห้าวัด วัดละสองรูปสามรูป รวมกันทั้งหมดก็ 40 กว่ารูปแล้วมื้อนี้ 40 กว่ารูป มาร่วมทำสังฆกรรม ฟังเพิ่นสวดปาฏิโมกข์กัน ทุกวันพระใหญ่เนาะ 15 ค่ำ แรม 15 ค่ำ ได้มาร่วมกันอยู่นี่ละ จุดรวม
เด้งเด้งจะเลิกตรงนะ เด้งสุกอาเด้งเด้งนาเด้ง
เสียงพัดลม
น่าจะถ่ายดาวนา
ฮะ
จะถ่ายดาวนาให้ไหม ถ่ายแล้วตอน
เรื่องตัวติ เอลกระหม่อมนะ ก็ติกระหม่อมมาเธอจังหัน ที่บ้านเอ็นเต็น
นี่ถึงลูกต่อตัวไว้
เอาไว้ปรำรวย
ใช้โทรศัพท์
ได้ดุนติงมาเป็นปรำ
หูฟัง
ว่าได้ทุนมัน
สร้างมอน
เฮ้ยขวาบ ทุนนอนจ้ะ
ทุน
ปนบุญดมโคชมอเตันนะ
ยกเอาที่เราไว้นะ
ของโบมตามตี โอ้ระบอบปีเจนได้เลย
ได้หนึ่งมันเจนตู่
โรติ้งบ้านเลยได้
นี่นะประมาณ เป็นปรำกันเลย
ปรำเลย เอกสารได้บัตร
สนทนากันเล่นนะ พระ หลวงพ่อหลวงพี่ที่เพิ่นบอกขึ้นไปฉัน นั่งสนทนากัน
ระวังนะเรา
ถ่ายเฮ้ย
เอกสารครูเด็ก เอกสารลุงอินเตอร์ตราครูบริจาค
บ้านพัดลมตะเกียลอกซะ
สโลลตา โอ้
โยมเพิ่นมานอนเล่นมาพักมาผ่อนอยู่ในวัด เย็นๆ หลังจาก เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายแล้วพากันมานอนเล่นอยู่วัด เพิ่นฉันลึดแล้วล่ะตัวลงมาแล้ว ฉันเพล ญาติโยมเพิ่นมา เฮ็ดจังหันถวาย เพลแด่พระสงฆ์ผู้เพิ่นมาเข้าสังฆกรรม ฟังพระปฏิโมกข์ ฟังพระปฏิโมกข์จบก็แม่นฉันเพล
แม่ไม่ชอบ
หลายรูปหลายองค์ หลายวัดหลายวา ที่มารวม ฟังพระปฏิโมกข์
บ้านไว้ให้ไร
อยู่มาหลวงตา ไม่กระดานหลวงตารำด้วย
น่าตะไว้มาใจตะไว้
500 500 นี่ 500 ឲ្យឡង 500 ឲ្យឡង
គេជូនមកហើយ
នេះកណាទៅប្លន់មកពីក៏គាត់នេះណានេះ500កណាឲ្យឡងមកត500យករូបនេះ500ឲ្យឡងមក
ឡងរត់ឡងរត់
អូ
ប្រាប់ទីគេអាខ្លួនឯងដើរមកណែ
มันจะยังกนัดผมเราเลย
บรรยากาศ ได้เวลากลับวัดแล้ว เวลากลับวัดแล้วบัด พักผ่อน น่าหักเราเตะ บ่กลับเดี๋ยวนี้บ่ ไป เฮาตาคิดเอาอยู่กำเขิน
ครับครับยมมนยศ
ฮะอยู่มั่วจ้ะ เอามา
លោកតណាក៏តាំងមកពីណា អូយទីជាវនោះ
ไป กลับวัดแยกย้ายกัน แยกย้าย ขึ้นรถขึ้นเรือ ไปวัดไปว่ากัน ใส่ครบแล้วบ่ลุงตา
ครบแล้วครบแล้ว
มาครบแล้วบ่
มาครบแล้ว
โอ้มาครบแล้วเนาะไปซะ ไปกลับวัด เบิ่งวิวไปตามถนนหนทาง ต้นเฟื่องฟ้าเพิ่นนี่โอ้ยปลูกงามคักเลย ดอกออกดอกออกงามคัก แล้วก็เพิ่นชำไว้ให้แน่ มาบอกเพิ่นชำไว้ให้แน่อยู่ดอก จักสิหาต้น ปลูกไว้ริมทาง แพงวัดเพิ่นก็งามงาม แพงวัดศรีสะอาด ไปในหมู่บ้าน ชมวิวไปตามถนนหนทาง ท้องไร่ท้องนา ไปนำถนนหนทางกัน หน้าป่าเขาก็งามงาม โอ้ดีละปีนี้แถวนี้ น้ำบ่ท่วม ถ้ามีน้ำมาท่วม ปีนี้ แถวนี้ ทุกปีนี้ บ่ทันฮอดยามบ่ เขาบ่ทัน ตั้งท้อง เขาบ่ทันตั้งท้องบ่ทันถึงยามเพิ่นมา น่าจะมาช่วงนั้นล่ะมาให้เสีย เบิ่งป่าเขาเพิ่น ทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นบ้านภูมิร่มเย็น ป้ายบ้านเพิ่น ป้ายบ้านภูมิร่มเย็น หลวงพ่อวัดภูมิร่มเย็นล่ะ
รอรถของว่า
หลวงพ่อวัดภูมิร่มเย็นมาร่วมสังฆกรรมนำกัน บรรยากาศ ถนนในหมู่บ้านเพิ่น หมู่บ้านภูมิร่มเย็น ทาง บ้าน ศาลากลางบ้านเพิ่น ศาลากลางหมู่บ้าน เฮ็ดกำแพงสูงโพด กำแพงหัว ลมเลยสิเข้าได้ ฮ้อนคักแล้ว เลี้ยวเข้าวัดเพิ่นแล้ว เลี้ยวเข้าวัดแล้ว ภูมิลมเย็น เป็นบ้านเก่า เก่าเพิ่นอยู่นี่แหละแต่ก่อน บ้านเก่าย้ายจากนี่แหละไปอยู่บ้านภูมิลมเย็น ก่อนเอิ้นบ้านห้วยภูมิ ห้วยภูมิ กลับมาอยู่คืนหลายหลังล่ะ กลับมาอยู่คืนหลายหลังแล้ว แต่ก่อนพากันหนีไปหมดไปอยู่บ้านใหม่ กลับมาอีกล่ะ กลับมาได้หลายหลังล่ะ ได้10 กว่าหลังล่ะ กลับมาอยู่ สิเป็นลำห้วย สะพานแขวน วิศวกรรมจากมหาวิทยาลัย เพิ่นมาสร้างไว้เป็นห้วยลำห้วยสำราญ
นอนเลยทอนรถนำไปเด็กเวียนะ
นี่ลำห้วยสำราญนะ
เราทำมือ
ห้วยสำราญที่ไหลลงไปพุ่นละ ศรีสะเกษ ลงไป รอบ โรงพยาบาลนั่นละ รอบโรงพยาบาลศรีสะเกษนั่นละ ไหลไปหันละลำห้วยสำราญ เป็นหมู่บ้านสมใจ หมู่บ้านสมใจคนละตำบลกันแล้วกัน บ้านที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ตำบลศรีสาด ข้ามห้วยมาทางพี่คนละฝั่งห้วย จะเป็นคนละตำบลกัน ทางนี้ก็จะเป็นตำบลใจดีทางนี้ เป็นตำบลใจดีทางนี้ อยู่คนละฝั่งห้วยเด้อนะ <laughs> คนละฝั่งห้วยแต่ละคนละตำบล เพิ่นมาเฮ็ดทาง เขาให้เขาหน้า ทางไปให้ไปหน้าเพื่อให้ความสะดวกสบาย ความสะดวกสบาย ไปให้ไปหน้าบ่เลอะบ่เปื้อนแล้วบัด จะมีถนนคอนกรีตไปให้ไปหน้าแล้ว เริ่มก่อสร้างแล้วเริ่มเฮ็ดแล้ว สบายแล้วบัดนี้ ไปให้ไปหน้า ขี่รถก็สบายขับรถก็สบาย บ่ต้องย่านติดลม ก็นี่ก็ทางนึงอีก มีแต่คอนกรีตทางนี่ก็ไปไฮ่ไปนา ทางไปไฮ่ไปนาคือกัน แล้ว เป็นกำแพงวัด ถึงแล้ว ถึงแล้ว กำแพงวัด กำแพงวัด ซุ้มประตูกัน ซุ้มประตู ซุ้มประตู ตัวนี้สิเป็นอุโบสถ กำลังก่อสร้างอยู่ กำลังก่อสร้างกันอยู่ อุโบสถสี่มุข เป็นมณฑป เป็นหอระฆัง นี่สิเป็นกุฏิหลังใหญ่ กุฏิหลังใหญ่ ฮอดแล้ว ถึงแล้ว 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 ถึงสถานที่จอดแล้ว ไป หลวงตาลง หลับบ่หลวงตา
หลับ
โอ้ <laughs> นอนหลับ นอนหลับ หลวงตานอนหลับ ขี่รถจนหลับ ได้ผิด
ก็เสียงคุยน้อง มันคงคุยเด็กมีที่ไทยการอีกไหม
มันเริ่มตะกอดเคลียร์เกเนาะ เริ่มตะรกเคลียร์เลยเนาะ แล้วฮอดวัดฮอดวาแล้ว แค่นี้ก่อนเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สำบายดีอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อสิได้รับชมคลิปใหม่ๆ กันเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืนกันทุกผู้ทุกคน เจริญในหน้าที่การงาน ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคน ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ สำบายดี